ครับพี่น้องหวัดดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยเด้อครับเด้อครับผมสิมาพาพี่น้องเบิ่งชุดล่างบนครับผมชุดบนชุดใหม่ครับผมพี่น้องครับ ครับสินค้า ครับผม ร้านพ่อใหญ่ชัยน้อยครับผมช่วงนี้สิจัดโปรให้พี่น้องนะครับเด้อ สนใจก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้องครับ ครับจัดโปรให้พี่น้องครับผมชุดนี้ ชุดล่างบนชุดนี้นะครับพี่น้องเป็น มีทั้งล่างกลมล่างเหลี่ยมสีก็เลือกได้ครับผมพี่น้องตาม ความต้องการของพี่น้องครับผมถ้ามันมีเนาะครับผมถ้าบ่มีก็ มักสีใดก็เอาไปครับผมพี่น้องอันนี้เป็นตัวอย่าง ของที่พ่อใหญ่ชัยน้อยสิลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อครับผม นี่ก็สิมีรางกลมรางเหลี่ยมครับผมสี ชาสี สิ่งสีอนุไดนะครับ ครับผมครับ ครับชุดบนพ่อใหญ่ชัยน้อยก็สิมีดังนี้ครับผมพี่น้องครับครับผม ครับเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดกันครับผมพี่น้องนี่นะครับเด้อ ครับผม ครับก็สิมีไก่มีปีกใส่ไก่ใส่ปีกให้เรียบร้อยครับผมขาจับทอสุดก็สวยจับทอเรียบร้อยครับผมครับ นี่ไก่เซฟด้วยพี่น้องเด้อครับผมครับ มีอย่างแถมไปหนึ่งคู่ครับผมพี่น้องชุดนี้ ครับผมได้ตามเห็นอยู่เลยครับผม นี่ตามเห็นอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับเอนี่ครับผมตามนี้ ครับผม ครับ สนใจทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผม ไปพุ่นก่อน ครับ ครับผม จัด ส่งไปทางให้พี่น้องครับผมชุดนี้พันเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมพันเก่าครับผม จัดแบบสุดๆช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะต่างซอยเหลือพี่น้องครับผม ครับเพราะฉะนั้นหน่อยก็ สิจัดโปรให้พี่น้องครับผมฟ้าวโทรเข้ามาครับผมพี่น้องครับ มักตัวใดล่างตัวใดสีใดครับผมครับ ครับผมรางเนียมครับผมร้อยสามสิบเส้นครับผมมีทั้งรางกลมรางเหลี่ยมครับผมพี่น้อง มีทั้งเหลี่ยมหนักเหลี่ยมเบากลมหนักกลมเบาแล้วพี่น้องเด้อครับผมครับสนใจก็ ทักเข้ามาครับผมพี่น้องครับ หนึ่งชุดแถมลูกไปหนึ่งดอกนะครับพี่น้องแล้วก็มีขาจับทอ ขาจับทอ พร้อมใส่งานครับผมมีทอมีเสือกแล้วก็ ไอ อย่างหนึ่งคู่ปีกสี่สิบห้าครับผมหรือพี่น้องเสียวปีกขนาดจักเส้นกระแจงมากครับผม สามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้า ครับผมแต่ว่าช่วงนี้ ปีกไล่นี่จะมีแต่สี่สิบห้าเด้อพี่น้องถ้าถ้าปีกทึบก็จะมีสี่สิบ ครับผมสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบครับผม ฝากพี่น้องคำนี้ครับผมสนใจโทรเข้ามาครับผมอย่าโดดเด้อครับผมของก็ เดี๋ยวสิบทันหมู่ท่านใส่ท่านงานครับผมพี่น้องครับ ฝากเอาไปเฮ็ดไปใส่ครับผมพี่น้อง ช่วงนี้พี่ยังจัดโปรให้พี่น้องครับผมพันเก้าร้อยบาทนะครับพี่น้องสนใจ โทรเข้ามาครับผมสูตรบนเนาะสูตรบนล่าง บอลแท็กหรือล่างธรรมดามีหลายรุ่นนะครับพี่น้อง บางรุ่นก็อาจเป็นล่างบอลครับผม นี่ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นล่างธรรมดานะพี่น้องนะนี่ ครับผมสีเป็นรางธรรมดาใส่ลูกห้ามิลสี่มิล ครับผม ฝากสามีครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามชมครับผมฝากโทรเข้ามาเด้อผู้ใดสิเอาชุดบนพยัญชนะน้อยครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผมพี่น้องอ่ะสนใจทักเข้ามาครับผม ส่งฟรีเก็บปลายทางให้พี่น้องพร้อมครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ